โอเคครับผมตอนนี้ก็เปิดตัว ID ใหม่กันนะครับ ตอนนี้ก็ มีน้องเลมเอมิเลียแล้วก็กระตานาฬิกานะครับผมโอเค ก็มาดูกันว่าภายในเวลา1ปีผมจะพัฒนาไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นหลาย ID นะครับผมโอเคครับเรามาลุ้นกันเลยนะครับผม ก็ของก็อยากได้เกียร์แค่7ดาวอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าเกียร์รอบนี้รู้สึกว่าเกียร์7ดาว3ชิ้นนี่โหดมากเลยนะครับแต่ก็ไม่เท่าคอนปีใหม่นะแต่ผมชอบมากเลย โอเคโลแห่งความสับสนแหวนสายฟ้า โอ้โหถุงมือ ดูทรงผมว่าน่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ นั่นไง ข้างหลังนี่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแทบไม่ดีแหละไอโซ่มันมีตรงรถแรกไงก็ใช้เผื่อไปก่อนได้นะครับ มา200รูบี้รอบ2นะครับผม โอเคปลิงโอ้โหไม่กวาดโอเคถือว่าใส่ตัวแท้งได้ครับผม เข็มขัดก็ถือว่าดี โอ้โหอันนี้ดีนะครับผมโอเค ถือว่าพอได้นะครับเอาไว้ใส่เขาให้แท้งได้แต่เกียร์แท้งอย่างเดียวเลยรอบนี้ ถือว่าพอได้นะครับผมโอเค มาได้รูบี้อีกแล้วนะครับผม ปึ๊บใช้สูตรก่อนใช้สูตร โอเคฟลืบ อยากได้เกียร์7ดาวที่มันตรงสายมาเลยนะครับรหัสนี้คือ เล่มกับเอมิเลียผมน่าจะโหดขึ้นไปอีกขั้นเลยนะครับผมถ้าได้เนี่ย โอ้โหธนู คาถาของราชินีโอ้โหเกลือครับผมรอบนี้ก็ คือผมเห็นเขาสุ่มมานะผมว่าแบบตู้ไม่เพิ่มโอกาสนี่มันออกง่ายหรืออะไรแต่ผมว่าไม่เลยนะครับผมสำหรับผมนี่มันออกยากจังเลยเนี่ย โอ้โหแพนเน็ตสไนเปอร์ กางเกงยามค่ำ ลูกแก้วโอ้โหอันนี้กำเลยครับเฮ้ย อันนี้ดีครับผมใส่ให้ เอมิเลียนะครับผมโอเคได้รูบี้กันอีกแล้วนะครับ รูบี้ป่งทุกแบบไอ้นี่นะครับ <laughs> โอเคก็ได้ของดาบเจ้ามาริมุหรือไม่ก็ดาบของดิอาโบนะครับผมโอเคสุ่มกันต่ออีก200รูบี้นะครับผม จัดมาครับรอบนี้ยังไง ฟืบจะออกหรือเปล่าครับผม เฮ้ย สุดยอดดาบโอ้โหมาเลยเว้ยเอมิเลียผมแจ้งเกิดแล้วบัดเนี่ย โอเคเข็มกัดก็ถือว่าใช้ได้ครับผมโอ้แต่เข็มกัดนี่ไม่อยากได้ครับ เหรียญแห่งความกล้าคือผมได้เกียร์ดีมาเอ้ยรองเท้ารถแร่อันเกียร์นี้ถือว่าใช้ได้ดีนะครับผมรถแร่ตัวแร่เยอะเลย คือใช้ได้เยอะเยอะหลายตัวครับผมรองเท้ารถแร่ก็แต่ดีใจสุดๆก็เกียร์7ดาวชิ้นนี้นะครับผม โอเค รูบี้ป่งกันมาอีกแล้วนะครับผมยังไม่พอใจนะฮะคือแบบ อยากได้อีกชิ้นนึงไง ชิ้นเดียวมันไม่พอหรอกเผื่อน้องเลมของเราด้วยนะผม ก็ว่าหวังจะได้ดาบของจอมมารริมูรุหรือว่าไม่อะ ของดิอาโบก็ได้มันแม่นยำเหมือนกันนะครับผมเกียร์รอบนี้คือโดนใจผมมากเลยนะครับโอเคสุ่มกันต่อเลยดีกว่า200รูบี้ จัดไป โอ้โหเค็มปีผมว่าเค็มปีแน่นอนเลยรอบนี้ว่าอะไรไง เฮ้ยอันนี้มัน โหค่าผมถือว่าพอได้อยู่นะผมว่า